กินขนาดเนาะ โอ้ สุดยอดกับตำบัก สบายดีพี่น้อง เมนูปิ้งไก่ทาปลาแดกมื้อนี้ ขั้นตอนแรกก็สิมาเอาเครื่องเคียงลงเนาะ มีกระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบขี้หูด บักเผ็ดต่างๆเนาะ วิธีปรุงก็ง่ายๆ ใส่แป้งนัว ผงนัว ผงชูรสลงไป ตามด้วยเกลือ แล้วก็มาตำโคเละโคเละให้ละเอียดเนาะ ตำแหลกๆ เพราะว่าสิเอาไปเอือบเนาะ ซิกเนเจอร์ของเมนูนี้ก็คือปลาร้าหรือว่าปลาแดกเนาะ เพราะว่าเป็นเมนูปิ้งไก่ทาปลาแดก บ่มีปลาแดกคือเป็นไปบ่ได้เนาะ โคเละโคเละเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาปิ้งเลยพี่น้อง ไก่นี่ไซส์อยากใหญ่แหน่หน่อยนึงเนาะ เป็นไก่บ้านนะพี่น้อง เฮาสิเอาเครื่องเคียงมาราดนะ พวกที่เฮาตำไว้ ราดให้ทั่วถึงเด้อ เพราะว่าไก่มันโตใหญ่เนาะ ให้มันซึมซับในเนื้อในหนังเนาะ เวลามันสุกมันแห้ง มันจั่งสิมีความนัวความแซ่บ โอ้ สีสันเนาะ เป็นตากินขนาดเนาะ โอ้ สุดยอดกับตำบักหุ่งแซ่บๆ
มาแซ่บๆนำกันนะกับอ้ายแจ็คกี้ ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ทาปลาแดกแซ่บๆ หอมเครื่องเนาะ มาเด้อพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ แซ่บๆ นำอ้ายแจ็คกี้ ทุกซอกทุกมุมทุกแจทุกบ่อนเนาะ คักขนาดพี่น้อง ปิ้งไก่บ้านทาปลาแดก นัวคักขนาด ใส่เครื่องหลายๆ เนาะ เคิ่งนึงนี่ให้อันวงเขาเจ้าเนาะ ไปปิ้งในสถานที่เขาเจ้า เพิ่นขอก็เลยจัดให้เพิ่นเลย กับแกล้มเพิ่นว่า <laughs> มันหอมอะนะ อดบ่ไหวเนาะ
เป็นตากินขนาดเนาะ โอ้ สุดยอดกับตำบักหุ่งแซ่บๆ